จ๊ะเอ๋ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน สวัสดีวันฝนพรำนะคะ วันนี้นะคะก็จะมา unpack นะคะ น้องในตะกร้านี้นะคะ ก็คือน้องจันนาคลายค่ะ ซึ่งก็ F มาจากไลฟ์ใน Facebook นะคะ ของพี่ที่มาแบ่งปันนะ เดี๋ยวจะขึ้นนะคะ ชื่อของ Facebook ที่ F มาให้ตรงนี้นะคะ โอเค เรามาเริ่ม unpack น้องกันเลยดีกว่าค่ะ น้องตัวนี้เขา come from สกลนครนะคะ เดินทางมา2 คืนได้นะคะเนี่ย เพราะว่าติดวันอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่า unpack ออกมาแล้วจะน่ารักขนาดไหนนะคะเต้นเต้นเต้น ตอนแรกก็ว่าจะเพลาๆแล้วนะคะ แต่ว่า เห็นไหม สวยๆ เราก็เกิดกิเลสนะ เราก็ต้องถือคติว่ากิเลสระงับด้วยการซื้อ <laughs> เราก็เลยต้องเอฟมานะ ไม่รอดไม่รอดจริงๆ เรื่อง เราเนี่ย คนซื้อเนี่ยไม่รอดจริงๆ โดนคนขายตกตลอดเลย นะคะ โอเค อ่ะ ไม่รู้ว่าล็อกด้านข้างไหม เหมือนจะไม่ได้ล็อกเนาะ เดี๋ยวเรา คือ คนซื้อนี่จะเอาออกยังไงก่อนเลย <laughs> ลูกออกมา มีเทคนิคการเอาต้นไม้ออกจากกระถางไหมคะ <laughs> อะไรนะ ดึงขึ้นมาเลยได้ไหม กลัวน้องจะ กระทบกระเทือนจังเลย อุ้ยได้ด้วย โอเค อุ้ย จะเป็นอย่างไรล่ะ เราขอตัดเลย เฮ้ย ก่อนนะ กลัวโดนใบอ่ะ แตนเต้นเต้น <laughs> เอฟเฟกต์เองเลย ว้าไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์นะคะ เรา ใส่เอฟเฟกต์เอง <laughs> คือ ยายสังเคราะห์อองฟองมากๆ โหย อยากเห็นน้องเราว่าแป๊บหนึ่ง จะได้เก็บง่ายๆ เอา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะเอ๋ จะเอ๋ จะเอ๋ ทุกคน งามไหม หน้ากลายของแม่นะคะอันนี้ลูกสาวหรือลูกชายดีก็ไม่รู้อะค่ะ คือใบเงาเงาแล้วมีลายอะค่ะคือแบบปลื้มปริ่มมากรักรักอีกแล้วรักทุกต้น <laughs> อย่าแอบขำเขานะ แต่รักจริง รักจริง ขันหมากตลอดเลยยื่นขันหมากตลอดเลย ตอนแรกนะ ปลูกต้นไม้เนาะเราก็คิดว่ามันจะเป็นรายได้เสริม ตอนนี้ เป็นรายจ่ายเสริม <laughs> แต่ก็เป็นรายจ่ายเสริมที่มีความสุขนะคะทุกคนมีใครเป็นเหมือนเราบ้างไหม <laughs> เอฟมาพอมีจำนวนหน่อยคนมาขอแบ่งก็ไม่แบ่งเพราะรัก <laughs> มันใช่เหตุผลไหมคะทุกคน <laughs> ขันตาน โอ้พี่เขาปิดตรงนี้มาด้วยเนาะไม่ให้ ดีอะบังอะ มา เรามาชมน้องกัน ใกล้ๆนะคะ ขออนุญาตสาดแฟลชนะคะเพราะว่ามืดแล้ว ไฟนีออนก็ไม่เพียงพอต่อการเพ่งเล็งมากๆ แต่ทุกคนคะ คืองามปะล่ำปะเหลือค่ะ งามหลายๆค่ะงามอีหลีค่ะ คือแบบ สวยจริงสวยจังสวยเกินราคามากๆดีนะที่วันนั้นตัดสินใจเอามานะ กระสุนหมดแล้วแหละแต่ว่าเป็นกระสุนดอกสุดท้ายแล้ว ดอกสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะเนี่ย <laughs> แต่งามมากค่ะชอบนะ ขอบคุณ พี่ที่แบ่งปันด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้มีลูกๆหลานๆก็จะแบ่งปันไปให้เพื่อนๆเช่นกันนะ ยังไงฝากติดตามนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ฟุกนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องของฟุกไว้นะ เราก็จะมีการ unpack ไม้สวยๆที่ฟุกสะสมเข้ามานะคะ แล้วก็พัฒนาการของน้องแต่ละต้นเนาะว่าเฮ้ยเลี้ยงไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ สวยงามหรือสู้ขิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะว่าจากประสบการณ์เนี้ยอะไรเป็นอย่างไรเลี้ยงแล้วดีไม่ดียังไงก็มาแนะนำกันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ